ท่าน ประธานกรรมาธิการ การปกครองเป็นสิบอำเภอประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมีโรงพยาบาลศูนย์หนึ่งแห่งคือโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
เมื่อวันพฤหัสบดีที่สามมิถุนายน
โรงพยาบาลชุมชนแปดแห่ง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สถานีอนามัยร้อย
โรงพยาบาลตรังได้จัดโครงการการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดเทคโนโลยีและประสบการณ์ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไปประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับคณะผู้บริหารและผู้อำนวยการจากโรงพยาบาลทั่วประเทศกว่า สองร้อย คน สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดเทคโนโลยีและประสบการณ์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้บริหาร โรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อให้ผู้บริหารได้แลกเปลี่ยนและแสดงความคิดเห็นทั้งประสบการณ์ในการบริหารงานซึ่งกันและกัน ทำให้ผู้บริหารสาธารณสุขในส่วนภูมิภาค เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารงานในสภาวะวิกฤตและ
แล้วทำไมมีเจ้าหน้าที่เอ่ยหมอมากมายอย่างนั้น
พัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ก็คงเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะส่งเสริมให้มีคนย้ายมามีการบรรจุมีอะไรต่าง
กระตุ้นให้ผู้บริหารเกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
เลยมากกว่าที่อื่น แต่มีผลต่อต่อภาพรวมจังหวัด
แล้วนำไปสู่การพัฒนาระบบสาธารณสุขที่ดีและเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จากที่ ที่ท่าน นำ เช่นเดียวกับระบบจ่ายเงินเมื่อมองในเชิงเชิงมหภาคแล้ว
กับการพัฒนาและดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน
พวกเราจะเห็นว่าระบบจ่ายเงินนั้นเนี่ย
ทำให้ ผู้บริหาร ได้รับทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน
มันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากเมื่อตอนก่อนผมปีที่แล้ว
ในภาคส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการสนับสนุนงานในลำดับต่อไป
คนที่เดิน
คณะผู้บริหารนะครับที่มาชี้แนะสิ่งดีๆกับพวกเราขอให้
ต้องยอมรับนะครับว่าโรงพยาบาลตรังนั้นเนี่ย
ทางทีมนะครับเดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนที่จะเข้าโรงแรมนะครับไม่ต้องพักเข้าโรงแรม
ปริมาณผู้ป่วย ที่มาใช้บริการนั้นแออัดมาก
รถจอดอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าการก่อสร้างได้มีมาหลายยุคหลายสมัย เวลาที่ก่อสร้างพอวนไปวนมาแล้วเนี่ยถ้าคนไม่รู้ไม่คุ้นเคยพื้นที่ก็จะงง นะครับ เหล่านี้เป็นจุดที่ทำให้เราต้องมาได้ศึกษากันว่า เอ๊ะเวลาที่จะก่อสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์กันหลายๆระบบแล้วก็ก่อสร้างเพื่อที่จะลดความแน่นของตึกลงด้วย นะครับจะได้มีพื้นที่ ให้ให้ประชาชนนั้นรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น แล้วการที่พวกเรามาโครงการอย่างนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าทีมที่มาเป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลเกือบทั้งนั้นเลยมาจากหลายแหล่งต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ก็จะได้นำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ นั้นจุดประสงค์เนี่ย สองอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลย ก็คือทุกคนได้มาเห็นสภาพโรงพยาบาลตรัง ได้มาเห็นปัญหาโรงพยาบาลตรัง แล้วก็ทุกคนที่มาจากที่ต่างๆก็ได้มาเอาประสบการณ์แลกเปลี่ยนกัน การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่ได้จะมีเฉพาะในห้องประชุม เพราะเวลาที่นั่งรถไปด้วยกัน เราก็จะมีการคุยกันแล้วเรียนรู้ ทางตรังก็ได้ประโยชน์ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งที่มาก็ได้ประโยชน์ที่จะนำประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกลับไปพัฒนาโรงพยาบาลตัวเองอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราเน้นว่าโครงการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนถ่ายทอดเทคโนโลยีและประสบการณ์ของผู้อำนวยการเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาบริการแก่ประชาชนทั่วประเทศ เราไม่ได้มีแต่โครงการเฉพาะผู้อำนวยการมานะครับยังมีโครงการที่จะนำรองผู้อำนวยการด้านต่างๆไปยังจังหวัดต่างๆด้วยตรงนี้ครับจะเป็นการสร้างผู้อำนวยการรุ่นใหม่สร้างนักบริหารรุ่นใหม่ให้สามารถมีประสบการณ์หลากหลายและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในภาพรวมครับ